เอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะ สวัสดีพี่อ๋องด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องนุ้ยครับ แล้วท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ
มาเลยมาดูช่วงเย็นกันเลยค่ะพี่อ๋อง วอลลุ่ม 30,000 เนาะก็บวกมา 3 จุดด้วยกัน มองว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อคะพี่อ๋อง
ก็ดูพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
ก็อาจจะเหมือนคล้ายๆวันนี้นะอืม
ค่ะ
คล้ายๆกัน เพราะว่า น่าจะรอประชุมแจ็คสันโฮนะครับ อย่างที่ ได้เรียนไปคือมันก็เป็นการประชุมประจำปีนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง เฟดเนี่ยก็มักใช้เวทีเนี้ยเป็นการ ส่งสัญญาณด้านนโยบายการเงินนะครับตลาดก็จะรอดูนะครับ ก็คงรู้แหละว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับ แต่ประเด็นมันคือแบบ
อืม
จะลดมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย <coughs> นะครับก็เลยอาจจะ
ค่ะ
ภาพแบบแกว่งๆคล้ายๆวันเนี้ยนะครับก็อาจจะแบบกรอบบนก็จะมี 1345นะครับ
อืมสี่
หรือมากกว่านั้นก็สัก1350เนี่ยเป็นกรอบบนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ กรอบล่างก็1330
ค่ะ
1324อย่างเงี้ยนะครับ ก็
ค่ะ
เป็นการแกว่งในกรอบนี้สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
คล้ายๆวันนี้ แต่ถ้ามองไปในสัปดาห์หน้าเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเราคาดว่า คือ เฟดไม่ได้มีสัญญาณใหม่นะ
อืม
ซึ่งในที่นี้ก็คือออกมาตามตลาดคาดไปแล้วอะก็คือแบบ ลดดอกเบี้ย
ค่ะ
สามครั้งนะครับ ในช่วงที่เหลือของปีครั้งละ 0.25 อย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ ภาพเนี่ยเป็นการ sell on fact ก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ขึ้นมาก็ซึมซับ
ค่ะ
ไอตัวประเด็นเนี้ยไว้พอสมควรละนะครับเพราะนั้นก็เลยมองคือ ก็เหมือนมีโอกาสว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเซ็ตมันจะเริ่มเป็นภาพของการอ่อนตัวลงนะครับ
อ๋อ
อาจจะเป็น
อืม
เรื่องการเมืองก็ยัง
ค่ะ
หลัง ด้านนายกใหม่ก็ยังเงียบๆอยู่นะ
ค่ะพี่อ๋อง
ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ ก็อาจจะทำให้เป็นตัวกระตุ้น แรงขายออกมาจากที่แบบเซ็ตมันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วอย่างเงี้ยก็เลยมองว่า มีโอกาสจะ จะปรับลงมามากกว่าขึ้นต่อ ในสัปดาห์หน้านะครับอันนี้ก็คือ ภาพของเซ็ตที่มองเว้นเสียแต่ว่า เรื่องแจ็คสันโฮมันที่จะประชุมแจ็คสันโฮมันมีเซอร์ไพรส์เชิงบวกอย่างเช่นแบบลดดอกเบี้ยแบบ มากกว่าที่ตลาดคาดอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนได้แต่ดูแล้วมันน่าจะออกมา
ค่ะ
in line มากกว่านะครับตามที่ ตลาดมองนั่นแหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลย อยากให้เน้นเป็นแบบ ภาพของการกระชับพอร์ตนะครับเพราะว่าถ้าดูแบบ
ค่ะ
หุ้น หลายๆตัวก็ขึ้นมาแบบเหมือนใกล้ใกล้แนวต้านแล้วอะ นะครับ
ค่ะ
มีที่แบบ เล่นได้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยเยอะนะครับอย่างถ้าแบบดูเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ถ้าแบบเป็นภาพ selective เนี่ยก็ลอง AAV ละกันที่แนะนำจากตอนเช้านะครับ
ใช่เมื่อเช้าเนาะอืม
ยังนิ่งๆอยู่แต่ก็เชื่อว่าถ้าแบบ โซน 2.12 อย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับด้านบนก็มีประมาณสักใกล้ๆ 2.4 เป็นเป้านะครับประเด็นหนุนก็ตัวค่าเงินบาทแข็งค่าแล้วก็
ค่ะ
ต้นทุนตัวน้ำมันเครื่องบินมาปรับลงนะครับก็
ค่ะ
น่าช่วยภาพผลการทำงานแล้วก็ตัวภาพผลการทำงานเองเนี่ยก็เป็นการฟื้นตัวด้วยนะครับทั้งปีนี้จะมีกำไรปกตินะจากที่แบบปีที่แล้วขาดทุนนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ลองดูส่วน Set 50 Future เนี่ย
ค่ะ
ก็จริงๆอยากให้เปิดจันทร์หน้านะ เพราะเปิดวันนี้พรุ่งนี้คงไม่ได้อะไร
อืม
เปิดนี่คือเป็น short นะเป็น
ค่ะ
short เพราะมองคือ
ค่ะ
upside มันเริ่มจำกัดละแต่เปิดในวันนี้พรุ่งนี้คงไม่มีอะไรเพราะมันคงนิ่งๆอย่างเงี้ยแหละแล้วก็
ค่ะ
เปิดวันจันทร์อาจจะมีแบบช่วงแรกเปิดกระโดดด้วยซ้ำไปอ่ะนะครับเราก็รอ
อืม อืม
short วันจันทร์มันเจอแนวต้านทำเวลาด้วยนะครับแต่
ค่ะ
วันจันทร์ไม่ได้เจอก็เป็นฝักแนวไว้นะครับสามารถเปิดได้เพราะว่า
ได้เลย ค่ะ
คิดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าจะเป็นรูปการเนี้ยนะครับก็
อืม
ให้ไว้ก่อนเลยนะครับเปิดที่ประมาณสัก847นะครับ
ค่ะ
847 แล้วก็สูงกว่า854 cut loss
ได้ค่ะ
ตัวด้านล่างนะครับมีสักโซนแรกก่อน828 830นะครับเป็นจุดในการ
ค่ะ
รอปิดทำกำไรส่วนทองคำก็ เหมือนกันร
ทอง อืมรอวันจันทร์เหมือนกันเหรอ
อรับที่แนวรับ
อืม
อาจจะ ก็เหมือนกันอาจจะ วันจันทร์ถึงแนวก็ได้เพราะว่ามันคงนิ่งๆอ่ะเหมือนกันเลยรอแจ็คสันโฮเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอย่าง GOU 24เนี่ย
อ๋อ
มันมี
อืม
2,500 ไง
ค่ะ
2,500 นะครับเป็นจุดในการเปิด ก็ถึงก็เล่นได้นะถึงก็เล่นได้นะครับ
ค่ะ
เป็น long นะครับเป็น long เพราะภาพยังเป็นพักเพื่อแบบปรับตัวขึ้นต่อก็เปิดตรงนั้นแล้วก็ต่ำกว่า2485 cut loss ด้านบนก็
ค่ะ
จุดแบ่งปิดแรกแถวโซนเดิมก่อน2545ถึง2550ครับผม
ค่ะพี่อ๋องเอาล่ะขอไหนๆแล้วก็ขอแนวโน้มราคาน้ำมันหน่อยค่ะพี่อ๋อง
ครับ
มองยังไงบ้างคะ
น้ำมันเนี่ยดูยังไม่ค่อยกลับตัวนะครับยังแบบ
ยังเนาะ
เป็นภาพการพักตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น เวทเนซีในพวกกลุ่ม พลังงานก่อนละกันนะครับผมครับ
อืม wait and see ก่อน อ่าโอเคพี่อ๋องอยู่หน้าจอไหมอ่ะ
บอกไม่ได้อยู่ครับผม
<laughs> ไม่ได้อยู่นะอ่ะ
ครับ ครับ
โอเคไม่เป็นไรได้เลยพี่อ๋องขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะโหจบเร็วเลยวันนี้ขอบ